จากไหนครับ ดังๆ ไง
ลอโด
เออ ว่าไงเมื่อกี้ เราไปอยู่หาดใหญ่กี่ปีอะ
กูอยากรู้ร้านไหน
ฮะ
3 ปีแล้ว
3 ปี เราไปเล่นให้ทีม
ป.1 เอง
เทศบาล 1 เนาะ เราผลงานเรามีอะไรบ้าง ตั้งแต่ไปเล่นมา 3 ปีอะ
ได้แชมป์บอล FA ปีแรกไม่ได้แชมป์ ปีที่สองได้แชมป์
แชมป์ FA ของรุ่น
ตอนนั้นเล่นรุ่น 50 แล้วก็รุ่น 51
50 51
โอเค
ตอนนั้นรุ่น 50 ไม่มีก็เอามูกิไปเล่น
ได้แชมป์
ได้
ตอนอยู่ ป.ไหน
อยู่ ป.5
ป.5 เนาะ
โอเค
ได้แชมป์ ตอนนี้ ป.6 แล้วใช่ไหม ป.6 นี่เราก็เห็นรายการวันก่อนนะ ได้แชมป์กัน รายการอะไร U12
รายการบอลนักเรียนกับ FA
อ๋อ ปีนี้ได้แชมป์ สองแชมป์ FA กับบอลนักเรียน เล่นที่สนามอะไรนะ
สนามที่พัก
เฮ้ย พร้อมไหม พร้อม พร้อมคนเดียวเองเหรอ
พร้อมครับ
ดังๆ ดังๆ หน่อย พร้อมไหม รอบจัด รอบจัด วันนี้พี่ๆ กลับมาจากสานฝัน อิควาน อิควาน จากไหน ดังๆ จากไหน มาไงวะดี อ้าว นี่อาลิฟ ร่มเกล้า อิกบา อันนี้ข้ามไปนะครับ จากไหนครับ ดังๆ ไง กันจากไหนกัน
คัมภีร์ครับ
คัมภีร์ นี่ ได้แชมป์กี่แชมป์แล้ว เอา วันก่อนก็ได้ใช่ไหม จากไหน มสด. นี่จากไหน ยว.2 สุทาวีจากไหนครับ มสด. ร่มเกล้า มสด. จากไหนครับ นักเตะอิมพอร์ตจาก มสด. นะครับ จากไหนครับ มสด. มสด. จากอนุชิต สวนพญา อามิรู ฟะ ฟะมีวะ ซะมีวะ ซะฮะ ว่าจาก มสด. เนี่ยครับ อเดะจากไหนครับ
มอดครับ
มอสดอครับโอเค แล้วโปรแกรมหลังจากเนี้ย
ที่กระบี่ซุปเปอร์มาร์ค
ที่กระบี่ แล้ว อีก กี่ถ้วยหลังจากเนี้ยในช่วงปีเนี้ยเทอมเนี้ย อีกประมาณอีกกี่ถ้วย ยังไม่มีนะเท่าที่รู้คือที่รอที่กระบี่ใช่ไหม
ใช่
เร็วๆนี้โอเค เดี๋ยว นานๆกลับทีเนาะ
ถ้ามีรายการแข่ง
ก็อดกลับ
3 เดือนไม่ได้กลับ
เป็นไงบ้างกลับมาพี่สอนน้องได้ดูน้องๆโอเคไหม
โอเคเล่นดีมาก
เล่นดีนะ
ไม่เหมือนแต่ก่อน
แต่ก่อน
ตอนที่เข้ามา แรกๆ
ยังไงก็ ถ้ากลับมาก็มาเยี่ยมน้องๆบ้างแล้วกันเนาะ ถ้าว่างนะ อย่าแบบประมาณว่า เรากลับมาแล้ว ถ้ามีธุระอะไรเราต้องไปแข่งบอลอะไรยังไงก็ ค่อยเลื่อนเป็นวันที่เราพร้อมนะ โอเค